พอมันไม่มี ไม่มีแดดแล้วมันจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งอะ มันอารมณ์แบบ ไม่เจิดจ้าไม่ชัดเจนอึมครึมไงมัน <coughs> วันนี้ไม่มีแดด ท้องฟ้าปิด มีแต่ลม เออดูดูไอ้ ฟังที่เขา <coughs> รีวิวโทรศัพท์มาต้อย โทรศัพท์รุ่นต้อยมันจะมีการสั่นด้วยเด้ เข้าใจป่ะ ปกติถ้าเราถ่ายใช่ไหมถ้าคนมือคนจะมาจับดูปั๊บปวดหัวอันนี้มันจะแบบ มันจะเนียนเหมือนแบบ ใช้ขาตั้งอะไรเงี้ยมืออาชีพเลย จะค่อยๆไปอย่างเงี้ยนะ ซัมซุงไอ้อะไรเนี่ยแหละ
อืม
คนที่ผู้ผู้หญิงคนที่รีวิวเมื่อวานไหม
อืม
<coughs> ตอนที่ยกเหล็กอ่ะเขา เขาบอกว่าเขาใช้ตัวนี้เป็นการถ่ายต่อคลิปจบจบในตัวเดียวเลยเว้ย ทำได้ทุกอย่างเลยมา บังคับไปข้างนอกไม่ได้ใช้ขาตั้งเนี้ยมันก็จะนิ่ง มีการสั่นด้วยการสั่นแบบ เทพๆหน่อยนะ
อืม
ที่จริงพวกนี้ก็มีแต่มันเป็น นิดหน่อย แล้วมันก็มีโปรแกรมแบบต่ออะไรอยู่ในนั้นให้ด้วยนะ อยู่ในเครื่องอ่ะ
อืม
แล้วว่าเราจะใช้เป็นหรือเปล่าเท่านั้นเอง
มันก็มีบางอย่างอยู่
<coughs>